สวัสดีครับ พบกับผมซี่บังซีจากช่อง actzeden ครับ วันนี้เรามี one day trip ณเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี เดี๋ยววันนี้เราจะไปปิคนิคแล้วก็หามุมถ่ายรูปชิคๆกัน ไปกันเลย เย้ เราก็ได้มาถึงที่จังหวัดลพบุรีกัน one day trip วันนี้ของเราที่ปิคนิคของเราเป็นไงครับ เรากันมากันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แต่เราไม่ได้ปักหมุดมาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เราปักหมุดมาที่หน่วยพิทักษ์ป่าท่าริด มันจะเป็นทางแยกใหม่อีกทางหนึ่งเพราะว่าเราไปตอนแรกเนี่ยเราไปทาง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ทางที่เป็นของเจ้าหน้าที่เลยเป็นของทางการเลยเขาปิดไม่ให้เข้านะครับตอนนี้มาตรการโควิดก็คือปิด แต่เราก็มาอีกที่หนึ่งซึ่งมันเป็นลานโล่งห่างจากผู้คนเยอะมากก็คือแต่ละคนก็จะห่างๆกันนะครับ ก็จะมีชาวบ้านเนี่ยปล่อยสัตว์เลี้ยงมากินหญ้ามาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ สามารถขับรถลงมาได้นะครับรถเล็กรถใหญ่ก็เห็นขับกันลงมา เดี๋ยวขอเวลาไปจัดของแป๊บหนึ่งครับ ไป เอ๊มาถึงแล้ว วันนี้เราได้กางอุปกรณ์กันเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย นี่เตรียมอุปกรณ์แล้วแม่เขาก็ทำอาหารให้ลูกๆแล้วทำอะไรครับวันนี้
ไข่เจียวปูอัดครับ
อ๋อไข่เจียวปูอัดด้วย ให้กับน้องฮิชามวันเกิดใช่ไหมครับวันนี้อายุครบเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
2 ขวบ
2 ขวบมั่วเลยครับ
3 ขวบ
3 ขวบครับ
3 ขวบ
นี่โหน่าทานมากครับ นี่เก้าอี้ไม้จากอีเกียนะครับนี่เป็นมุมถ่ายรูปนะครับ เป็น prop ที่น้องสาวผมได้เตรียมมานี่ครับ เป็นร้านเบเกอรี่เนาะมีน้ำมีอะไรก็รีวิวแล้วส่งไปให้ร้านเขาแลกรับส่วนลดอะไรก็ว่าไปครับ แต่เรามาถ่ายรูปสวยๆเป็นคอนเทนต์ก็ไม่ผิด เตรียมจัดเนื้อ ทั้งกินด้วยทั้งถ่ายรูปด้วยนี่นะครับ จัด prop แล้วเรียบร้อย นี่ครับโฉมหน้าครับ เริ่มมีแพะมาแล้วครับ คุณแม่กับน้องฮัมบันเขาเดินไปดูแกะไปดูแพะแล้ว นี่ โอ้กินอาหารกันใหญ่เลยเนี่ยพาเด็กๆมาดูนะครับ โอ้โหมี เด็กตกปลานะครับ ดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับ ของเราอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ แผนไปทางขวาครับ มีชาวตกปลาหน้าดินนะครับ วางคันเบ็ดไว้เต็มเลยครับ เป็นแนวยาวเลยนี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหมายตกปลานะครับ ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ นี่ครับดูท่าก่อนครับ ดาวรุ่งพุ่งแรงของประเทศไทยนะคนนี้ครับ แซวไปก่อนครับ เดี๋ยววันหลังมาตกมั่งดีกว่าครับโหเห็นแล้วอยากเลยครับเดี๋ยวต้องไปจัดชุดคันตกหน้าดินมาซะแล้ว วันนี้มาถึงแล้วนี่
เราอยู่กันที่ไหนเนี่ยบังซี
เราอยู่กันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับจังหวัดลพบุร
ขออนุญาตถอดแมสี โหแต่
นี่ลุงเดนตามมาสมทบแล้วนี่
คนไม่น้อย คนไม่น้อยเลย
คนไม่น้อยแต่ก็ห่างๆกันอยู่
เฮ้ย
เพราะว่า
แต่ดีตรงที่มันใหญ่มาก
มันกว้างมาก
คนเยอะแต่มันกว้างเราเลือกที่จอดได้เลยใช่บังซี
เลือกที่จอดได้เลยห่างกัน
แล้วตรงนี้เขาเรียกบึงอะไรครับ
ไม่รู้เลยตามพิกัดหน่วยป่าสัก
นี่
หน่วยพิทักษ์สัตว์หน่วยพิทักษ์ป่า
<laughs> หน่วยพิทักษ์ป่า
ท่าริศ นี่ครับน้องอารีนาครับนี่
ใช่ตอนแรก มาผมว่ามาเป็นครอบครัวดีมีแกะมีแพะอะไรด้วยน่ารัก
มีแกะด้วยนี่ของชาวบ้านเนาะ
ตอนแรกนึกว่าอยู่นิวซีแลนด์
<laughs>
ขับเข้ามาสวยดีแล้วก็ดูเป็น camping ผมว่าดู
ผม เกริ่นไว้แล้ววันหลังเรามาตกปลานี่กันไหมลุงเด่น
ง่ายๆไม่แต่จริงๆเรากางเต็นท์กันตรงนี้ได้ไหม
ได้
หรือว่าต้องขออนุญาตหรืออะไรไม่รู้นะ
น่าจะได้นะไม่แน่ใจนะ
แต่ดูมันแบบ ทำไมมันดูแบบอยู่นึกจะเลี้ยวก็เลี้ยวเข้ามา
มันดูดิบๆเนาะ
ก็ จริงๆก็เนี่ยโหถ้ากางเต็นท์แล้วตกปลา
นี่ไงนี่ไงโหคนตกปลาข้างหลังโรงเรียนในหน้าดินเต็มเลย
สักคืนนะ ไม่แล้วดูดิแบบ แต่อันนี้ก็น่าจะเป็นชาวบ้านพวกชาวบ้านเดี๋ยวอาจจะต้องไปสอบถามก่อน
ใช่
ว่ามีปลาอะไรเดี๋ยวเราจะได้หาเหยื่อหาอะไรมาเตรียมมาตก่นี่เริ่ม
ได้ นี กี่โมงแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้อุ้ยน่าจะเกือบ
แดดร่มลมตกแล้ว
6 โมงแล้ว 5 โมงกว่า
5 โมงพอดี5 โมงพอดี
ดูเด็กๆก็วิ่งเล่นกันได้สนุกสนุกมันเหมือนเป็น
อากาศกำลังดีเลยเนาะ
ผมรู้สึกว่ามันดีตรงที่มันเป็นทุ่งหญ้าใหญ่ๆนะแล้วก็มีบึงน้ำมันก็เย็นและช่วงเวลานี้5 โมงกว่าก็แดดไม่ร้อนแล้ว
น้องอารีน่าคะ วันนี้มาเที่ยวไหนคะ อ้าวน้องอารีน่าเดินหนีเลย
หนีอีกแล้ว หนีอีกแล้วหนีไปไหนมานี่
อารีน่าเดินหนีเลยค่ะ ตาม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 ไปไหนไปไหน
ย้อตามแล้วย้อตามแล้ว
ไปไหนไปไหนไปไหน
อุ๊ย
ไปไหน คะ
bye bye หน่อยหน้า
bye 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 ช่องหน่อย
bye bye หน่อย bye ย้อหน่อย
bye bye กล้องหน่อยลูก
อะไรอะไร อ๋อนู่นไปนู่นไปนู่นไปนู่น
อ๋อไปไหนอ๋อน้องวิชามเล่นอะไรครับเล่นอะไรกับบางอดัมครับ
อะไร
อ๋อแมคโครโอ้โห
อาดัมมีไข่
ปลาสร้อย
บางคนก็ได้ปลานิล
ปลานิล
อ๋อปลานิลไซส์ไหนครับใหญ่ไหม
ไม่ค่อยใหญ่มากครับ
และนี่หนูตกเอง
มันตกไม่ตก
เฮ้ยจริงว่ะ
อ๋อ
ใช่
แล้วหนูใช้เหยื่ออะไร ทำไมไม่เห็นมีเหยื่อ หนูใช้เหยื่ออะไร
พ่อเอากลับไปแล้ว
ก็กลับไปแล้ว
และใช้อะไรตกใช้อะไรเกี่ยว กุ้ง ใช้อะไรขนมปัง
มัน
ไส้เดือน
ของพ่อเองอะ
อะไรอ่ะ
ลำใช่ไหม
ลำ
ลำขนมปังฮะ
อ๋อลำเอาเหรอ
ปั้นเอาใช่ไหม
แต่ทำไมมัน มีที่อันเนี้ยบางที
อ๋อเหยื่อปลอมเหรอ
อันนี้มันเอาไว้ ตกปลาไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
เหยื่อปลอมใช่ปะ เขามีหลายคันมีหลายคัน
อันนี้ บายบาย
bye bye โอ้ลูกสาวของลุงเด่น
จะไปอีกแล้วลงอีกแล้วเป็นคนไม่อยู่กับที่เล
น้องอารีน่า
ย
ไปครับไปทานเนื้อย่างกันครับคุณเดนครับ
ครับ
เชิญ
นี่วันนี้เรามีอะไรกินกันครับลุงซี
ดูมา
ไหนเด็กๆมาช่วยกันดูที่มีอะไรกินวันนี้
นี่ครับ
นี่เลย เรามีเตาแก๊สให้กิน
ไม่ใช
อ๋อไม่ใช่
่
ไหนนี่โอ้โห
นี่เรามี เนื้อ ห่อผักนะครับเป็นผัก
ครับ
อะไรนะผัก kale red oak อะไรพวกนี้เนาะห่อผักเป็นสไตล์เกาหลี
เหมือนพวกแบบ
ใช่ใช
สลัดผักสลัดแล้วมีกิม่จิโอ
มีกิมจิด้วย
้ ที่สำคัญขาดไม่ได้มีแม็กกี้
แม็กกี้
ผมจอดไงตะกี้
ใช่ มีชีสด้วยนะอ้าวถ่ายไว้ได้เลย
แล้วก็เป็นเนื้อห่อสตรอเบอรี่ก็ได้
ได้ถ้าจะกินอย่างนั้นก็ได้
ถ้าท้องไม่เสียก็ลองกินดูได้
นี่อ้าวนี่เราแล้วเตรียมอะไรมาอีกอ๋อมีผลไม
มีไก่
้ นี่ไม่มีอะไรมากมาย
แล้วก็ตามสไตล์แต่วันนี้เป็นแบบ one day trip
โอเค one day trip ก็
เหมือนญี่ปุ่น
แดดร่มลมตกก็ประมาณ5 โมงเนาะกำลังดีลมเย็นแล้วก็ถ่ายรูปสวยเป็นแบบ golden time อ่ะเนาะ
เย็นๆเลย ผมว่า ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็
แต่เราจริงๆควรจะต้องมาถึงก่อนถึงสัก3 โมง
3 โมงจัดแจงใช่เรียบร้อย
จัดนู่นเตรียมนี่ให้เรียบร้อย 4 โมง 5 โมงวิ่งเล่นได้แล้วสบายสบายแล้วก็ตอนนี้ก็เย็นๆแล้วสบายตะกี้ก็มีคนตกปลาอะไรให้เห็นคราวหน้าเผื่อเรามาตกปลา
เดนก็ไปสอบถามเจ้าถิ่นแล้วเรียบร้อย
ใช่เขาบอกมีปลาดุกปลาสร้อยปลานิล3 อย่างเขาบอกได้วันละตัว2 ตัวไปทอดกิน
อิ่มเลย
อิ่มแล้ว
เรื่องสำคัญเลยก็คือห่างกันนะ
ไม่ไกล ห่างกัน
รถห่างกัน
มันหมายถึงว่าที่มันกว้างอ่ะมันจอดตรงไหนเราไม่ต้องจอดให้ใกล้กันอ่ะเราจอดไกลๆกันไปก่อนช่วงนี้เนาะ
ที่มันกว้างแบบกว้างมาก ใช่ แล้วก็ห่างคนเลยครับเดี๋ยวเราพวกเราขอตัวไปกินเนื้อย่างเกาหลีก่อนดีกว่า
เป็น social distancing หิ วแล้วเดี๋ยวจะกินแล้วมากินกัน
โอเคครับเดี๋ยวขอจบทริป
บ๊ายบาย
one day trip ของเราไปเพียงเท่านี้ครับ actzeden ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ บ๊ายบายเย
บ๊ายบาย้ก่อน
เอาบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบา ยอดามมาบ๊ายบายแล้ววิ่งมา
อ้าวน้องอารีนาดำมาบายเร็วบอกด้วยกดไลค์กดอะไร
บายกัน กดไลค์อะไร
ฝากกดอะไรครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด
แชร์ กระดิ่ง subscribe
Subscribe
กดกระดิ่ง
Subscribe แล้วกดกะ
แล้วก็กดกะ
กระดิ่ง
กับพวกเราช่อง
เอ็กซีเดน
เย้
อย่าพึ่งนี่แล้วก็อะไร
เย้
หลังจากที่พวกเราอิ่มท้องกันแล้วนะครับ ฟ้าก็เริ่มมืดลง พวกเราก็วุ่นกับการเก็บของเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้าน ในเรื่องของการช่วยกันรักษาความสะอาด เก็บขยะทุกชิ้นนำออกไปทิ้ง หรือใครจะเก็บขยะที่คนอื่นทิ้งไว้ก่อนหน้านี้ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยแหละครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และพบกับพวกเราในคลิปต่อไป actzeden